แนะนำภาคจ่ายไฟสวิทชิ่งรุ่น 10K Full Bridge แรงๆครับ
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม พร้อมกับ FC ทุกๆคนครับผม สุขกายสบายใจขอให้ร่ำรวยในวันกุดสงกรานต์นะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนครับผม มาพบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมนำเอา ภาคจ่ายไฟสวิทชิ่ง รุ่นแรงๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกครับผม คือ ภาคจ่ายไฟสวิทชิ่ง รุ่น 10K Full Bridge ครับผม สำหรับสวิทชิ่งรุ่น 10K Full Bridge นี้นะครับผม เป็นสวิทชิ่ง ที่ แยก กันอิสระนะครับซ้ายขวานะครับผม เป็นสวิทชิ่งที่แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายนี่ให้กำลังไฟทั้งหมด 5,000 วัตต์ครับผม ด้านขวาให้กำลังไฟ 5,000 วัตต์ครับผม สำหรับสวิทชิ่งรุ่น 10K Full Bridge นี้นะครับ ให้ไฟออกบวกลบที่ 15 บวกลบที่ 15 115 นะครับผม 115 VDC นะครับที่บวกลบนะครับผม ทางซ้ายและขวาครับผม แล้วก็มีไฟย่อย ด้วยกัน 2 ชุดครับผม 12 VDC นะฮะ 12 โวลต์ VDC กระแสตรงนะครับผม อยู่ที่ CM ครับผม แล้วก็ ไฟ 24 VDC นะฮะ 24 โวลต์ VDC กระแสตรงนะฮะ ที่ CM ครับผม เอาไว้รองรับ ให้ท่านผู้ชมนะฮะต่อ พัดลมนะฮะ 24 ก็ได้ หรือ เอาไว้ต่อไฟ surround ไฟวิ่งหน้าแท่นนะฮะแล้วก็ป้องกันลำโพงครับผม สำหรับสวิตชิ่งรุ่น 10K Full Bridge นี้นะครับ ลงแท่น 2U ได้ครับผมนะฮะ 2U 3U นะฮะเพื่อ นำกระแสพัดลมดีๆครับผม จะดีกว่าเราลงแท่นเล็กๆครับผม สำหรับค่าตัวของสวิทชิ่งรุ่น 10K Full bridge นี้นะครับ อยู่ในราคา 7,500 บาทครับผม สำหรับท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อสอบถามในช่องสายทานซาวด์ channel ได้เช่นเคยครับให้บริการและคำปรึกษาทุกชนิดครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะสวิทชิ่งรุ่น 10K Full bridge นี้นะครับก็ติดต่อ มาที่เบอร์โทรครับผม 093 413 7465 นะครับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับพิมพ์เข้าไป ในช่อง ค้นหาด้วยเบอร์โทรครับผมก็จะพบ ไลน์ของช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม คลิปนี้ ผมก็ขอจบลงคงไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเพื่อไม่ให้ยาวนานครับผม ตรุษสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ร่ำรวยเงินทองนะครับร่ำรวยจะได้อุดหนุน นะสินค้าในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม ทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับสำหรับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมคลิปวิดีโอในช่องสายทานซาวด์ channel มาด้วยดีทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ